ครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่หน้าบิ๊กซีครับบิ๊กซีรามคำแหงบิ๊กซีหัวหมาก ตอนนี้บิ๊กซีเขามีการเปลี่ยนแปลงครับ renovate ใหม่ทางด้านล่างครับ ที่เป็นร้านของเกี่ยวกับโทรศัพท์ MK KFC ธนาคารอะไร ครับผม เขาเปลี่ยนแปลงปรับปรุงก็น่าจะนานครับผม ก็พอดีไปธุระมาข้ามมาจากฝั่งสะพานทางด้านโน้น เหนื่อยหน่อยหอบครับ <laughs> ก็เลย พูดผิดพูดถูกหน่อย ครับหอบเหนื่อย ออกกำลังกายครับก็ได้เดินออกกำลังกายมั่งครับ เดินบ่อยก็เมื่อย ครับ นานๆเดินทีก็โอเค ครับตอนนี้ก็5 โมงครับ5 โมงกว่า5 โมงกว่า ครับก็ให้เพื่อนๆได้รับชม บรรยากาศช่วงเย็นของรามคำแหง ย่านมอราม ตอนนี้ก็คนก็เริ่ม เลิกงาน ทยอยกันมา นักเรียน จะเลิกเรียนกัน เห็นไหมครับ โอเคครับก็ชมกันไปครับผม จาก หน้าบิ๊กซีมาก็จะเป็นซอยราม29ครับซอยที่เขาขายกับข้าว ครับขายกับข้าวด้านในครับ ครับผม โอเค ไปกันต่อเลยก็พอดีไปจัดไก่ทอด ฝั่งทาง ด้านนู้น ฝั่งทางตรงข้ามบิ๊กซีมาแล้ว ครับ ก็ได้กับข้าวมาแล้ว โอเคโอ้เหมือนฝนจะตกครับเหมือนฝนจะตก เหมือนมีเม็ดปรอยๆเหมือนละอองฝนก็ไม่แน่ครับ ครับผมเพราะว่ามันช่วงหน้าฝนเนาะ หน้าฝนฝนเขาก็จะตก ถ้าเป็นในเขตกรุงเทพเนี่ย ก็จะเป็นตกช่วงเย็นเนี่ยครับ ช่วงเย็นช่วงคนเลิกงาน ครับช่วง5 โมง ครับ บางท่านก็ยังไม่ถึงที่พัก ก็เปียกก่อน ครับผม ช่วงเย็นช่วง5 โมง แต่เป็นช่วงเช้าๆก็น่าจะเป็นตอน7 โมง6 โมง 7 โมงช่วงคนออกทำงาน ครับ คนที่กรุงเทพก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ครับผมก็ให้เพื่อนได้รับชม ไปกันนะครับคนก็เริ่มเดิน ซื้อของหลังเลิกงานนักเรียนก็เริ่มกลับบ้านกัน ครับบรรยากาศของรามคำแหง จากอดีตจนถึงปัจจุบันณตอนนี้ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปมั่ง เหมือนเดิมไหมจากที่เคยอยู่มาหลายปี หลายเดือน ทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงครับผม ครับให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังเผื่อได้ เดินมาเที่ยวแถวนี้ได้มาช้อปปิ้ง ครับเดินมาซื้อของเห็นลงร้านค้า อะไรพวกนี้ ครับผม ฝั่งด้านด้านโน้นนะครับคือมอรามเห็นไหมครับ จะมีต้นไม้หน่อยครับก็ร่มรื่น ครับ กี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้3 นาทีกว่าแล้ว3 นาทีกว่าแล้วก็ให้เพื่อนได้รับชมไปเลย ยาวไปเลยยิงยาวไป4 นาทีไปเลย ครับ แล้วก็ต้องรีบกลับเหมือนกันฝนจะมาแล้ว ครับ แต่รามก็มีของขายอยู่เหมือนเดิมอาจจะน้อยไปกว่าเดิม ถึงป้ายรถเมล์แล้วครับป้ายรถเมล์เมเจอร์ เรียกว่าป้ายรถเมล์เมเจอร์โรงหนังเก่าโรงฉายภาพยนตร์เก่า ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำการฉายแล้วเห็นไหมครับ ทุกอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลง เมื่อก่อนร้านนี้ก็เป็นร้านอาหารอีสาน อร่อยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ขายแล้ว เห็นไหมครับทุกคน ทุกอย่างมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ตามยุคตามสมัย ครับผม จะให้เหมือนเดิมก็คงไม่ได้ เราอย่าหยุดอยู่กับที่ครับ ครับทุกอย่างเราต้อง เดินหน้า ครับ ห้ามหยุดอยู่กับที่ครับ ห้ามถอยหลัง นั่นคือเมเจอร์โรงหนังเก่าเห็นไหมครับทุกคนจะมีเสื้อผ้าขาย ฝั่งนี้ก็เป็นทางเข้าโรงแรมที่ทัวร์ต่างชาติก็มาเที่ยวก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนเวียดนาม อะไรประมาณนี้ชอบมากันครับผม โอเคงั้นก็ผมขอจบคลิปเป็นเพียงแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน ก็ถึงหน้าเมเจอร์แล้ว ก็สวัสดี มีความสุขกันนะครับทุกคน ครับ สวัสดีครับ